ตอนที่ 32 คำเชิญที่ทำให้ตะลึง Stunning Invitation คืนที่ดันเจียนส่องแสงราวบาดแผลบนโลก ชื่อเสียงของกิลด์ใหญ่ดังครม ส่วนชายหนุ่มผู้ถือดาบ เขาเพียงยืนเฉยๆ แต่ทุกสายตากลับไหลมาหาโดยไม่รู้ตัว หน้าปากทาง ป่าแห่งความตาย Deadly Forest แน่นขนาดไปด้วยผู้เล่นนับไม่ถ้วน ทุกคนรุมล้อมอยู่รอบๆทางเข้า ดังคลื่นทะเลมนุษย์ศาสตร์ซัดไม่หยุด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะกิลด์ยักษ์ใหญ่ของเมืองใบแดง Red Leaf Town รวมนักสู้ระดับหัวกะทิไว้มากมาย ตั้งแต่ผู้เล่นมืออาชีพจากเวิร์กช็อปไปจนถึงมือรับจ้างฝีมือดี ผู้เล่นทั่วไปเทียบมิติด พวกเขาจัดแถวอย่างมีระเบียบ ชุดเกราะเงาวาวแวะเวียนผ่านหน้า มีแม้แต่อุปกรณ์ระดับบรอนซ์ปะปนอยู่ด้วย นั่นแกนหลักตำแหน่ง MT ของกิลด์ Heaven Crown Immovable Mountain ไม่เคยเห็นใครยืนรับ damage นิ่งได้เท่าเขา เมื่อก่อน ครั้งนี้น่าจะมีคนเคลียร์ป่าแห่งความตายแน่ เฮ้ Calvin Crown ก็แค่กิลด์ระดับ 3 มองไปนู่น Saint Alliance ต่างหากโน่นไง Warsaw Guardian Knight อันดับต้นของเมืองใบแดง เขาแข็งแกร่งกว่า Immutable Mountain อีก เสียงถกเถียงโหมกระพือรอบทางเข้า ต่างยกย่องมืออาชีพของกิลด์ว่าเหนือชั้น ก็แน่ล่ะ เวิร์กช็อปจ้างโปรไว้เต็มทีม ผู้เล่นธรรมดาเทียบไม่ได้ แต่ละกิลด์ต่างอยากสร้างชื่อในเมืองใบแดง พวกเขาจึงเตรียมตัวมาอย่างเต็มอัตราศึก มั่นใจสุดขีดว่าจะพิชิตดันเจียนได้ในวันนี้ เวฟวิ่ง ชุดของทีมกิลด์นี้มันหรูหรามาก คราวนี้พวกเขาต้องเคลียร์ได้ชัวร์เวฟวิ่ง slowly but surely กอดอก ถอนหายใจหนักๆ ก็ไม่แน่หรอก ดันเจียนมันโหดเกินไป เรานี่ล้มยกปาร์ตี้ก่อนจะได้เจอบอสด้วยซ้ำ สุดท้ายปาร์ตี้อย่างเราเลยถูกใช้เป็นหน่วยลาดตระเวนให้กิลด์เป็นผู้เชี่ยวชาญของกิลด์จะคุยอะไรนัก บอส ในดันเจียนมันไม่ได้มีแค่ skill อย่างเดียว อุปกรณ์ก็สำคัญไม่แพ้กัน ต่อให้มีฝีมือดีแค่ไหน ถ้าอุปกรณ์ไม่ถึงก็เข้าไม่ถึงบอสอยู่ดี ถูกต้อง ถ้าพวกเราได้ของแบบนั้นบ้าง ป่านนี้เคลียร์ป่าแห่งความตายไปแล้ว เมื่อพูดถึงดันเจียน เวิร์ดเลสพันนึกถึงเรื่องของชีเฟิง ชายคนนั้นเคยพาพวกเขาฆ่า Night Rabbit ได้ถึง 2 ตัว แถมยังได้ skill book สาย Berserker มาอีกด้วย ใช่สิ โลลี่สโนนั่นแหละ ไม่รู้จักเห็นค่าบอส ถ้าตามบอสมาต่อคงไม่เสียใจทีหลัง หรอก ทักษะของโลลี่สโนก็ไม่เลวหรอกนะ แต่ข้าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ตามบอสมา ต่อให้มีผู้เล่นเทพแค่ไหน ถ้าหิ้วน้ำหนักตายติดทีมไว้ก็ล้มอยู่ดี บอส กิลด์พวกนั้นกำลังจะเข้าแล้ว ทันใดนั้น ตอนที่ขบวนกิลด์กำลังจะก้าวสู่ดันเจียน แสงที่ปลายอยู่บนปากทางกลับเปลี่ยนจากสีเทาเงินเป็นดำสนิท ผู้เล่นมากมายหยุดชะงัก บรรยากาศหนักอึ้งขึ้นหนึ่งจังหวะ คนหนึ่งหัวเราะเยาะ ฮ่าฮ่าฮ่าตามคาด noob ก็ยัง noob อยู่ๆก็ไม่มีปัญญาเข้าไปในดันเจียน เวฟวิ่งกับพวกเริ่มหัวเราะตามคำลือ ทว่ายิ่งหัวเราะเสียงรอบๆยิ่งดังเกินเหตุ ราวกับคนทั้งฝูงกำลังหัวเราะจนใกล้เป็นบ้า ซ้ำยังมีหลายคนกุมท้องกลิ้งไปกับพื้น เสียงขบขันสะท้อนทั่วป่าอย่างผิดธรรมชาติ จนปาร์ตี้ของเวฟวิ่งถึงกับเลิกคิ้วงงๆ ความจริงที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ ปาร์ตี้ของชีเฟิงเพิ่งกลับจากด้านใน เข้าลึกไปถึงระดับที่ไม่มีใครคาดคิด ทั้งที่ในสายตาคนส่วนใหญ่ พวกเขาเพียงเป็น noob เลเวล1แต่ก็ฝ่าดงมรณาเข้าไปถึงแกนกลางดันเจียนมาแล้ว คำเล่าลึกกระจายเร็วมาก ข่าวร้ายย่อมมีปีก ฮ่าฮ่าไอผู้เล่นต่างชาติคนนั้นกลับมาแล้ว ตอนแรกข้ายังชื่นชมอยู่นะ คิดว่าจะท้าลุย Hell Mode ของป่าแห่งความตาย ที่ไหนได้กลับเป็นไอ้ขี้ขลาด ฮ่าฮ่าข้าทนไม่ไหวแล้ว ปวดท้อจะตาย ฝูงชนที่ลายล้อมปาร์ตี้ของชีเฟิงเข้าใจการกระทำของพวกเขาทันที พวกเขาคิดว่าชีเฟิงกับพรรคพวกเข้า dungeon ไม่ลึก เพียงเดินเล่นบุญๆตามทางเข้าเพื่อให้บังเอิญถูกกิลใหญ่เห็น จะได้เด่น เป็นที่จดจำ พี่เฟิง คนพวกนี้เป็นอะไรไป ใครจะรู้ บางทีสมองคงตะคริวกิน ดูท่าเราไม่ควรอยู่รวมกับคนพวกนี้ นี่มันชวนขนลุกชบกระหมบดี ไปกันเถอะ สมาชิกอื่นพยักหน้าพร้อมเพรียง ผู้เล่นในป่านี้ช่างประหลาดจริงๆ นี่คือข้อสรุปที่ทุกคนคิดตรงกัน พี่ชายครับ รบกวนรอสักครู่ เสียงหญิงสาวนุ่มนวลจากด้านหลัง ขณะที่ปาร์ตี้ของชีเฟิงกำลังก้าวออกจากปากทาง dungeon ร่างของหญิงสาวงามบริสุทธิ์ในชุดคลุมสีขาวสะอาดของสายสนับสนุนก็เดินตรงเข้ามาหา พรายแสงขาวสะอาดตัดกับความมืดของป่าอย่างชัดเจน ชีเฟิงรำยำเธอได้ทันที เสี่ยวเยเอ๋อ นักบวชติดอันดับ top 100ของอาณาจักรสตาร์มูนคิงดอม เธอเดินมาหยุดตรงหน้า ในดวงหน้าขาวระเรือมีรอยเขินจาง สวัสดีค่ะ ข้าชื่อเสี่ยวเยเอ๋อ จากกิลโอโรโบรอส เราเคยเจอกันก่อนเข้า dungeon เรื่องเส้นทางและกลยุทธ์ในป่าแห่งความตาย ข้าอยากขอแบ่งปันข้อมูลด้วยได้ไหมคะ เสียงพูดของเสี่ยวเยเอ๋อใสกระจ่าง ราวกับระฆังเงินกระทบอากาศ เงียบสนิททั้งลานทันที ผู้เล่นนับร้อยนับพันหยุดหัวเราะ ราวกับถูกคมมีดเฉือนอารมณ์ โอโรโบรอส ชื่อนี้เพียงเอ่ยก็ทำให้ผู้เล่นหลายคนตัวสั่น กิลระดับแนวหน้า เป็นที่หมายตาของแทบทุกสายตา ผู้คนต่างมองชีเฟิงทันที แววตาเต็มไปด้วยความอิจฉา สงสัย และบางส่วนก็ริษยา โอโรโบรอสจริงด้วย นั่นมันเสี่ยวเยเอ๋อ เธอมาชวนไอ้ผู้เล่นคนนั้นเองเหรอ เป็นไปไม่ได้ ทำไมถึงเป็นเขา นั่นเป็นพวกเลเวล1ทั้งทีมนี่ใช่เหรอ พวกเราแทบไม่เชื่อสายตา พี่ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ ถึงทำให้โอโรโบรอสยอมก้าวลงมาหาเอง สายตาทุกคู่เหมือนจะกลืนกินร่างของชีเฟิงในทันที แบล็กกี้หรี่ตา มุมปากโค้งราวจะยิ้ม พี่เฟิง ดูเหมือนพวกเราจะกลายเป็นเป้าสายตาแล้วนะ โลลี่เซโนกำมือราวกังวาน โอโรโบรอส กิลดังถึงขนาดนี้ ถ้าเราได้เข้าร่วม โคราเลียริมฝีปากด้วยความกระหาย แค่คิดก็ใจเต้นแรงแล้ว ทีเฟิงกลับยืนนิ่งไม่แสดงสีหน้าใด ๆ เขามองหญิงสาวตรงหน้าด้วยแววตาลุ่มลึก เงียบครู่ก่อนเอ่ยเสียงเรียบชัด ขอโทษด้วย ข้าไม่สนใจเข้ากิล ทั้งลานสถานเหมือนคลื่นทะเลโถมชนอีกระลอก ขับปฏิเสธโอโรโบรอส คนบ้าอะไรกัน ใครๆก็ใฝ่ฝันอยากเข้า แต่เขากลับบอกว่าไม่สนใจ นี่มันแปลว่าอะไร เขามีฐานะหรือพลังมากกว่าที่เราเห็นงั้นหรอ เสียงซุบซิบระเบิดไปทั้งป่า คลื่นอิจฉาริษยากระเพื่อมหนักกว่าเดิม บ้างสบถ บ้างกัดฟัน บ้างหัวเราะไม่ออก เซียวเยเอ๋อชะงักไปเล็กน้อย ก่อนสูดลมหายใจเข้าลึกๆ รอยยิ้มบนใบหน้าไม่ได้หายไปกลับยิ่งชัดขึ้น เธอโค้งศีรษะเล็กน้อย เข้าใจก็ได้ค่ะ อย่างน้อยถ้าพี่ชายไม่รังเกียจข้าขอเป็นเพื่อนได้ไหมคะ เซียวเยเอ๋อเสียงอ่อนโยนจริงใจ ชีเฟิงสบตาเธอเพียงครู่ ก่อนพยักหน้า ได้สิ หญิงสาวเผยรอยยิ้มกว้างกว่าเดิม ความงดงามนั้นทำให้คนหลายคนรอบๆหายใจสะดุดทันที เซียวเยเอ๋อหันกลับไปหาสมาชิกโอโรโบรอสที่ยืนรออยู่ เธอโบกมือลาไปเบาก่อนเดินกลับไปยังกลุ่มของตน แสงขาวจากชุดคลุมยังคงสว่างตัดความมืดรอบๆ เหล่าผู้เล่นที่มุงอยู่รอบๆต่างรู้สึกคล้ายถูกตบหน้ากันเอง โอโรโบรอสไม่เค็งไม่ถือสา กลับยื่นมิตรภาพให้อีกฝ่าย สถานะของชีเฟิงพุ่งสูงลิ่วในสายตาทุกคนโดยไม่ต้องเอ่ยอะไรอีกตามมา เสียงหัวเราะเยาะก่อนหน้านี้เงียบกริบ เหลือแต่สายตาหลากความรู้สึกที่จ้องตามหลังปาร์ตี้เล็กๆของชายหนุ่ม คืนนี้พวกเขาได้สร้างตำนานบทใหม่ โดยไม่ต้องต่อสู้แม้แต่ครั้งเดียว